นี่มาทางนี้ นี่น้องชื่อเนียง ชื่อเนียง น้องเนียง ชื่อลูกเนียง ชื่อผักเป็นผักชนิดหนึ่งของภาคใต้ไหว้เลยหวัดดีก่อนหวัดดีครับผมชื่อลูกเนียงครับ ลูกเนียง พูดสิลูก พูดสิลูกนี่ชื่อลูกเนียง เป็นผักชนิดหนึ่งของภาคใต้ พูดสิลูกหวัดดีครับขออาหารให้ผมหน่อยนะครับ หวัดดีครับ เห็นชัดไหม หวัดดีครับผมชื่อลูกเนียงครับ ผมชื่อลูกเนียงครับ หวัดดีสิลูก พูดเลยพูดเลยหวัดดีครับผมชื่อลูกเนียงครับ <laughs> หวัดดีครับผมชื่อลูกเนียง
แต่นี่ลูกไหนมา
ผมชื่อลูกเนียงครับ ผมชื่อลูกเนียงครับ หวัดดีครับเลยหวัดดีครับผมชื่อลูกเนียงครับ อยากกินอาหาร อาหารหมด ช่วยส่งอาหารมาให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณผู้คนที่เมตตา ส่งอาหารให้ผมหน่อยครับผมชื่อลูกเนียงครับ ผมชื่อลูกเนียงนะครับขออาหารให้ผมหน่อยนะครับ ผมกินไม่จุนะครับ หวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อน นี่นั่งนี่ หวัดดีครับผมชื่อลูกเนียงครับ ผมชื่อลูกเนียงครับ ลูกเนียงผมชื่อลูกเนียงนายลูกเนียงครับ หวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อน หวัดดีสิ เออ
มันกลัว
หวัดดีครับ
มันกลัวมันกลัว
กลัวเหรอน้องกลัว
มันเห็นกล้องมันนึกว่าเราจะทำเลย
เออ ทำอะไรครับ ไม่ทำอะไรน้องหรอกเขาจะหาเอาอาหารให้น้องหรอก หวัดดีครับหวัดดีครับก่อนแล้วผมชื่อลูกเนียงครับ ชื่อลูกเนียงครับ ชื่อลูกเนียงครับ ได้ยัง หวัดดีครับผมชื่อลูกเนียงครับ ไอ้นั่นชื่อน้องกระจง ชื่อน้องกระจง ไป ไอ้กระจงเยอะดีเจ๊เค มานี่ลูก